ขาประจำพรึบรุมตอกหน้าทักษิณลั่นกูไม่กลัวมึงประกาศลากคอเข้าคุกเย้ยคนโกงร้อนตัวขู่คนจับโกงแนะหยุดทำชั่วจากกรณีกลุ่มบิ๊กเนมค่ะมีการออกมาเคลื่อนไหวเพราะมีความห่วงใยค่ะต่อประเทศโดยก็มีการยื่นหนังสือให้กำลังใจองค์กรอิสระในการทำหน้าที่ตรวจสอบคดีขณะที่นายทักษิณค่ะก็มีการออกมาส่งเสียงข่มขู่บรรดาขาประจำพร้อมจะเดินหน้าเอาผิดทางกฎหมายทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ โดยนายทักษิณกล่าวว่าไม่มีอะไรจริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็นงานของขาประจำตนมีขาประจำอยู่หากว่างตนก็อยากจะชวนขาประจำมานั่งพูดคุยกันขาประจำตนจะได้เลิกเป็นขาประจำตนสักทีจะได้เข้าใจมากกว่านี้บางคนหมั่นไส้ผมโดยที่ยังไม่รู้จักตัวตนของผมแต่ผมมีพรสวรรค์ไม่ใช่พรนรกก็แล้วกันคนที่ไม่รู้จักก็สามารถหมั่นไส้ผมได้ผู้สื่อข่าวถามว่าที่เช็คลิสต์ไว้มีประมาณกี่คนนายทักษิณกล่าวว่าประมาณสิบกว่าคนหน้าเก่าๆและก็เห็นเห็นกันอยู่เมื่อถามว่าเป็นกลุ่มเดียวกับที่ออกมายื่นเรื่องต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เมื่อวันก่อนหรือไม่นายทักษิณบอกว่าจำนวนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรใครยื่นก็ยื่นไปถ้ายื่นผิดแล้วก็ต้องคอยตั้งรับยื่นมาเลยไม่มีปัญหาตนไม่ได้ขู่ Tit for tat is a fair play ซึ่งเป็นวลีการตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามขณะเดียวกันกับสำนวนไทยว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งผู้สื่อข่าวถามอีกว่าการไล่เช็คบิลนั้นมองว่าจะกลับสู่วังวนเดิมหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าสื่อมวลชนยังเหนื่อยแทบตายแต่คนพวกนี้ไม่รู้จะทำอะไรร้องอย่างเดียวอาชีพไม่มีไม่มีการเสียภาษีบางคนไปซื้อที่ดินแถวริมทะเลก็มีมันตลกบ้านเมืองต้องไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะเกิดความสับสนวุ่นวายถามถึงกรณีที่นายแก้วสารอติโพธินักวิชาการอิสระมีการออกมาระบุว่าสามารถพานายทักษิณกลับไปที่เดิมได้ทันทีที่นายทักษิณฟังคำถามจบก็มีการกล่าวทันทีว่าสาธุก่อนที่จะกล่าวต่อว่าให้พาไปทั้งพี่ทั้งน้องเลยหมายถึงน้องแฝดเขานะต่อมาค่ะในวันเดียวกันวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนายพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตอบโต้นายทักษิณว่า ทักษิณ ชินวัตรขู่ใช้มาตรการทางกฎหมายกับกลุ่มที่มาร้องตนเองชนิดน้ำยอกเอาน้ำบ่งอย่าลืมว่าการพูดเช่นนี้ไม่ได้ขู่เฉพาะนักร้องแต่ทักษิณกำลังส่งสัญญาณไปยังองค์กรอิสระอื่นที่กำลังตรวจสอบกรณีชั้น สิบสี่ ด้วยขู่ปปช.ด้วยใช่ไหมขู่แพทยสภาด้วยใช่ไหมทักษิณไม่เคารพกระบวนการกฎหมายแล้วจะใช้กฎหมายอะไรมาขู่เขาก็เหมือนกันน้ำยอกเอาน้ำบ่งเราก็จะเดินหน้าเอากฎหมายเป็นที่ตั้งนำทักษิณและข้าราชการที่ช่วยทักษิณกลับเข้าคุกตามคำพิพากษาให้ได้เพราะสิ่งที่เราร้องคือการเดินตามระบบการตรวจสอบที่กฎหมายกำหนดถ้าไม่ทำผิดหรือเลี่ยงการบังคับโทษก็อย่าร้อนตัวครับคนที่ป่วยวิกฤตดูแลตัวเองไม่ได้แต่เดินทางไปตีกอล์ฟและไปปราศัยหาเสียงสังคมไทยไม่เคยลืมการโกงกระบวนการยุติธรรมโกงกระบวนการพักโทษโกงกระบวนการทางการแพทย์คุณโกงเพื่อเอาตัวรอดแต่จะมาขู่คนจับโกงนี่นะอำนาจอยู่ไม่นานแต่ความจริงอยู่มั่นคงกูไม่กลัวมึงล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตอบโต้นายทักษิณอย่างดุเดือดว่าขาประจำจะเกิดกับคนชั่วเป็นประจำนายทักษิณได้ให้สัมภาษณ์สื่อพูดถึงขาประจำประมาณว่าสิบกว่าคนหน้าเก่าๆและก็เห็นเห็นกันอยู่นายทักษิณน่าจะคิดได้นะใครที่จะสร้างขาประจำเป็นสิบคนแสดงว่าคนคนนั้นจะต้องทำชั่วเป็นประจำคนที่เขารักความถูกต้องตรงไปตรงมาเขาก็รับไม่ได้ถ้ามีสำนึกรู้จักถูกผิดเขาจะไม่มาเสียเวลาหรอกครับสิ่งที่ต้องถามนายทักษิณถ้าคุณอยากเห็นบ้านเมืองไปข้างหน้าแต่ใครก็ไม่รู้มีพฤติกรรมที่สังคมรังเกียจพอยกตัวอย่างให้เห็น หนึ่ง ถูกศาลตัดสินจำคุกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบสามคดีรวมแปดปีได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีแต่มาป่วยยาวถึงหกเดือนจนสังคมไม่เชื่อว่าป่วยจริงประชาชนสงสัยว่าไม่ยอมติดคุกใช้อภิสิทธิ์คุณคิดอย่างไรสอง หลังจากอยู่โรงพยาบาลตำรวจนานหกเดือนอ้างว่าอายุเกินเจ็ดสิบปีช่วยเหลือตนเองไม่ได้จึงได้รับการพักโทษกรณีพิเศษเพื่อให้ไปใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัวเชื่อว่าโอกาสทำผิดซ้ำน้อยและไม่เป็นอันตรายต่อสังคมแต่ในความเป็นจริงตรงกันข้ามสร้างความวุ่นวายให้ประเทศเที่ยวมาประกาศว่าจะเอาคืนคนนั้นคนนี้ไม่มีร่องรอยของคนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แสดงความเป็นอภิสิทธิชนคุณคิดอย่างไร สาม ในช่วงที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษก็ยอมรับผิดสำนึกผิดยอมรับในกระบวนการยุติธรรมแต่เมื่อออกมาแล้วเที่ยวไปพูดว่าตนเองถูกยัดข้อหาคุณคิดอย่างไร สี่ คนประเภทนี้บางครั้งปากพูดไปเรื่อยเช่นจะไปขอพระเจ้าประจำประเทศหรือชอบอ้างว่าจะทำงานรับใช้จะกลับมาเลี้ยงหลานสรุปแล้วทั้งย้อนแย้งดึงฟ้าลงต่ำและทำให้สังคมเข้าใจผิดคุณคิดอย่างไร ห้า แม้ตนเองมีข้อจำกัดทางกฎหมาย แต่ก็แสดงออกว่ามีอิทธิพลเหนือพรรค ครอบงำพรรคการเมือง ทำลายหลักการของกฎหมาย ยังขู่เล่นงานกับผู้ที่ต้องการให้ประเทศ ยืนบนหลักนิติรัฐนิติธรรม คุณคิดอย่างไร คุณคิดว่าคนที่มีพฤติกรรมตามที่กล่าวเป็นอย่างไร ความจริงยังมีอีกหลายเรื่อง แต่ที่ยกตัวอย่างมาพอหอมปากหอมคอ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้มีขาประจำ สิ่งที่แนะนำได้คือหยุดทำชั่ว
สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ เดอะคริติค ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
ไม่เกินพฤษภาลงลงรัฐบาลอิงจบเฮ ทักษิณกลับคุก สวน้ำเงินคว่ำพรบประชามติ พรรคร่วมล้มแก้รัฐธรรมนูญ ปปชเอาผิดชั้น สิบสี่ จากที่มีการรายงานค่ะถึงการสอบคดีเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณ ทั้งที่ปปชค่ะ และก็แพทยสภาที่ก็กระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งต้องมีการส่งหลักฐานชี้แจงค่ะ ภายในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จึงเป็นที่จับตากันว่าไม่เกินพฤษภาจะมีคนถูกนำตัวกลับเข้าเรือนจำหรือไม่ ทั้งนี้ค่ะก็มีหลายคนที่มีการออกมาตั้งข้อสังเกต และก็วิเคราะห์ค่ะ ประเมินถึงชะตากรรมของสองพ่อลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชนอาวุโสที่มีประสบการณ์ทำสื่อมาอย่างยาวนานอย่างเปลวสีเงินแห่งไทยโพสต์ค่ะ ที่ได้มีการนำเสนอบทความค่ะถึงกรณีดังกล่าวไว้อย่างต่อเนื่อง และก็มีเนื้อหาบางส่วนที่น่าสำคัญดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลวสีเงินได้มีการเผยแพร่บทความชื่อ ตะกะโจร บางเรื่องนี้ใช้ได้ เช่นที่พูดว่าผลไม้พิษย่อมมาจากต้นไม้พิษ ผมตรองก็จริงของเขา อย่างตัวพ่อมันก็คือต้นไม้พิษดีๆนี่เอง ฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวลูกไม่ใช่ผลไม้พิษ เคราะห์ดีที่บ้านเมืองมีสวสีน้ำเงิน ท่ามกลางวิกฤตวิปลาสการเมืองเพื่อไทยพรรคแกนนำรัฐบาล กลับสมคบกับประชาชนพรรคแกนนำฝ่ายค้านปกติจะตรวจสอบอยู่คนละด้าน แต่เรื่องพรบประชามติประตูด่านแรกจะไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉีกฉบับปราบโกง ตั้งสสรเขียนใหม่ทั้งฉบับ เอื้อโกงและการนิรโทษกรรม แกนรัฐบาลกับแกนค้านกลับผสมพันธุ์กันกลางถนน จะเอากติกาเสียงข้างมากชั้นเดียวในการทำประชามติให้จงได้ แต่ฝ่ายสวสีน้ำเงินยืนยันหนักแน่นไม่ได้ ประชามติที่ถูกต้องมันต้องเสียงข้างมากสองชั้น คือต้องข้างมากทั้งผู้มีสิทธิ์ออกเสียง และข้างมากทั้งผู้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง สรุปรัฐบาลบวกฝ่ายค้านแพ้วุฒิสภา ชนะ ร่างพรบประชามติต้องถูกแขวนไว้ หก เดือน ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รัฐสภาไทยเลยก็ได้ ที่วุฒิสภาถ่วงดุลสภาผู้แทนสำเร็จ ใช้อำนาจยับยั้งการออกกฎหมาย สนองอำนาจได้สำเร็จ ผลของมันคือการถูกแขวน หก เดือน แม้สภาผู้แทนจะนำกลับมาใช้ได้หลังจากนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้รัฐบาลผิดล็อกผิดแผน ที่จะตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญ ฉบับเอื้อโกงและนิรโทษกรรมเมาเข่งไปในตัวให้เสร็จสิ้น ทันใช้เลือกตั้งปี สองพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่แน่นอนถ้าทำสำเร็จตามแผนก็เห็นชัดๆ ทักษิณกลับเข้าลงการเมืองได้ เป็นหัวหน้าพรรคลงสมัครสสได้ เป็นนายกได้ ประเทศไทยเสร็จ เบ็ดเสร็จตระกูลชิน สมบูรณ์แบบไปเลย แต่เมื่อถูกแขวน หก เดือนจะครบตกเดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในช่วงสภาปิดสมัยประชุมอีก สรุปถึงเอามาใช้เปิดประตูด่านแรกได้ก็ไม่ทันแล้ว เพราะกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก กว่าจะทำประชามติผ่านหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจ กว่าจะตั้งสสรกว่าจะเสร็จ และกว่าจะออกกฎหมายลูกปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังไม่เสร็จ จะต้องมีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงปัจจุบันเป็นกติกาในการเลือกตั้ง ซึ่งทักษิณ ธนาธร พิธา และคนอื่นๆ ก็ยังลงการเมืองไม่ได้ นี่เป็นภาพตามตารางในปฏิทิน แต่ผมไม่สนเงื่อนนั้นเท่าไหร่ เพราะผมเชื่อแบบเลื่อนลอยของผมเองว่ายังไงยังไงพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนก็ร่วมหัวฉีกแล้วเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ปูทางครองอำนาจประเทศไม่สำเร็จ อีกอย่างรัฐบาลก็ไม่ต้องหวังรอถึงเดือนมิถุนาหรอก แค่เดือนพฤษภาหกแปด ทั้งทักษิณและแพทองธาร ทั้งรัฐบาลเพื่อไทยรักษาลมหายใจอยู่ให้ถึงซะก่อนเถอะที่พูดกันว่ากรรมคือการกระทำบ่งบอกเจตนามันจริงแท้ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเปลวสีเงินค่ะ ยังมีการนำเสนอบทความชื่อ เรื่องนี้ทักษิณต้องอ่าน เนื้อหาทั้งหมดค่ะนำมาจาก The Room สี่สิบสี่ พิธีกรได้มีการสัมภาษณ์ ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโส สำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุดกรอบระยะเวลาทำคดีปปช.กำหนดไว้อย่างไร หลังจากการไต่สวนแล้วจะมีขั้นตอนอย่างไรต่อไป ก็ต้องดูไต่สวนนานแค่ไหน หลักฐานพร้อมก็ไม่นาน ไต่สวนแล้วก็ชี้มูล ก่อนชี้มูลก็มีการเรียกผู้ต้องหาไปชี้แจงข้อกล่าวหา ชี้แจงรอบแรกเนี่ย คนที่ถูกกล่าวหาจะต้องถูกสอบในฐานะพยาน พอรู้ว่ากระทำความผิดก็จะชี้ในฐานะผู้ต้องหา หรือคนที่มีความผิดเล็กน้อยอาจกันไว้เป็นพยานถึงจุดนี้เรื่องนี้ไม่นานเกิน สาม เดือน หก เดือน เพราะพยานหลักฐานมีไม่เยอะ ต่อมา ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คอลัมนิสต์อย่างเปลวสีเงิน ก็ยังมีการออกมานำเสนอภายใต้หัวข้อว่าให้มันรู้ไปว่าเหนือกรรม เข็มยาวนาฬิกากรรมกระดิกไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันเข็มสั้นนาฬิกาเวรบนข้อมือทักษิณริกๆรออยู่แดนสี่ พื้นที่คุมขังและเรือนนอนของผู้ต้องขังชายคณะกรรมการแพทยสภาขีดเส้นตายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจต้องส่งเอกสารทั้งหมดตามที่ขอมาภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือถ้าจะไปร้องศาลให้ส่งทักษิณกลับคุกก็ไม่ต้องรอแล้ว รอหลักฐานชัดเจนอีก สาม ปีจากปปช.อีกครึ่งเดือนสามารถนำหลักฐานชัดเจนจากแพทยสภาไปยื่นศาลได้เลย นี่แค่พึ่งโหมโรม อย่างที่บอกไม่เกินพฤษภานั่นแหละถึงจะลงลง